เย็น ไอ้ชั่ว
เฮ้ย เป็นอะไรของมึงไอ้เปรี้ยว
มึงทำดีกับกูได้ยังไงอะ
นี่มึงดูโทรศัพท์กูเหรอ
ใช่ถ้ากูไม่ดูแล้วกูจะรู้เหรอว่ามึงถ่ายกูอะ
ก็กูบอกให้มึงไปแล้วไงมึงไม่ไปเองอะ
ไอ้ชั่ว
ไอ้เปรี้ยว ถ้ากูไม่ตายกูก็ตายมึงก็ตายใช่ไหม
ไม่ มึงชั่ว มึงชั่วมาก ทำไมมึงถ่ายกูอะ
เออ เออ กูมันเลว กูมันชั่ว เปรี้ยว เปรี้ยวรักพี่ไม่ใช่เหรอเปรี้ยว เปรี้ยว เปรี้ยวรักพี่ไม่ใช่เหรอเปรี้ยว ทีเดียวนะ ทางเดียว เราได้เงินเราจะใช้นี่เราจะหนีไปด้วยกัน เราจะหนีไปด้วยกันเปรี้ยว
ไม่ ไม่กูไม่ได้เลยกับมึง ไอ้ชั่ว คนอย่างกูเสียใจมากที่เคยรักคนอย่างมึงไอ้ตายชั่ว
ไอ้เปรี้ยว ไอ้เปรี้ยว
เอาละครับขอเสียงให้กับน้องพิมพ์ด้วยนะครับ G12 ปานมาศสิริรสแล้วก็พี่เต๋าสมชายเข็มกลัดนะฮะ พี่เต๋าเชิญอยู่ต่อได้เลยครับพี่ขาเชิญอยู่ต่อเลยฮะ
เชิญพี่เต๋าต่อนะคะ
สวัสดีครับ
เมื่อสักครู่นี้ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ขอโทษน้องพิมพ์ด้วยนะฮะโอ้โหขอโทษพี่เต๋าด้วยนะครับเมื่อ
สวัสดีครับ ครับ ครับ
ครับโอ้น้องก็ทุบแรงมากเลยอ่ะ
กี้นี้
และขอเรียนเชิญคุณมุกพิชนาอยู่สุขด้วยนะคะ
แล้ว พี่เป็นคนบอบบางด้วย
สวัสดีค่
ได้ครับขอบคุณ
สวัสดี
ะ
ครับ
ครับคุณมุกสวัสดีครับสวัสดีฮะนี่สองนักแสดงของเรานะครับขอเสียงปรบมือหน่อยได้ไหมครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวถามก่อนเลยดีกว่าเหนื่อยไหมฮะเล่น3รอบเลยพี่เต๋าเป็นไงบ้าง
ไม่เหนื่อยหรอกครับ
ไม่เหนื่อยนะฮะ
มันเป็นสิ่งที่เรารักอะฮะ
อ๋อ
มันเหมือนเวลาที่เราทำอะไรที่เรารักเนี่ยเราก็จะทำได้ บ่อยๆทำได้ตลอดแล้วก็สิ่งสำคัญเวลาเล่นละครเมื่อกี้เนี่ยน้องจะซ้อมบอกไม่ซ้อม
ครับ อ๋อ
คือเล่นเลยเพราะว่าทุกอย่างออกมาเนี่ยมันเรียวมาก
ครับ
จริงๆแล้วต้องให้คนนี้เขาเล่นเปรี้ยว แต่คนนี้เขาเป็นเปรี้ยว เล่นอีกทีไหมล่ะ
อยากลองไหมคะ
โอ้ ผมเชื่อว่าคนนี้น่าจะตบจริงนะฮะ
พี่เต๋าโดนมาแล้วใช่ไหมคะ
คนนี้น่าจะตบจริงใช่ครับ
โอ้โห
โดนใช้คำว่าโดนมาเยอะแล้วด้วยฮะ
โดนมาเยอะเลยนะพี่เต๋า
ใช่โดนมาเยอะแล้วครับ
แหมน้องมุกไม่ต้องเขินก็ได้ <laughs> อ่ะเมื่อสักครู่นี้ครับ หลังจากที่พี่เต๋ากับน้องมุกนะฮะทั้งสองท่านได้เข้าฉากร่วมแสดงกับน้องๆ Campus Star ของเราเป็นไงบ้างครับผม
ครับ คือจริงๆอยากจะบอกว่าวันนี้เป็นการประกวดแบบ final แล้ว
ค่ะ
นะครับแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกกับทุกคนว่าอันเนี้ย real จริงๆไม่ได้มีการซ้อมแค่ส่งบทให้อ่านนะครับแล้วก็มี blocking ให้ดูที่เหลือก็ใส่กันเอง นะครับแล้วก็บอกน้องว่าเล่นให้เต็มที่ไม่ต้องกลัว นะครับเล่นให้เต็มที่แสดงให้เต็มที่เพราะว่าอย่างที่บอกคือมันไม่ได้ความเหนื่อยมันคืออะไรที่เรารักเราทำได้บ่อยๆแล้วสิ่งสำคัญเวลาแสดงเนี่ยมันจะต้องมีการซ้อม
อืม ครับ
อันนี้ฮะก็เหมือนครั้งแรกก็ซ้อม2 3อะไรเงี้ยผมว่าเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆแฟนๆทุกๆคนนะครับที่วันนี้มาเชียร์ขอบคุณมากๆครับ
โอเคแล้วน้องมุกนะฮะเป็นยังไงบ้างเมื่อสักครู่นี้กับ3หนุ่มของเรา Campus Star 2022 คิดว่าฝีไม้ลายมือเป็นยังไงบ้าง อืม อืมคือถ้าเกิดว่าเราได้รับสารมาดีจากอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเราก็เล่นได้เลยใช่ไหม พอเมื่อกี้น้องมุกตอนเดินเข้าเวทีไปนะโอ้โหผมตกใจเลย
น้ำตา
นะฮะเออ
เต็มหน้า
ใช่นะฮะอารมณ์มาเต็มมากๆเลยทีเดียวนะครับผม อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ทั้งสองคนนะครับ
อยากให้ทั้งสองคนฝากผลงานให้แฟนๆได้ติดตามหน่อยค่ะ
ค่ะฝากผลงานซีรีส์เรื่องสัตว์เสือด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องฟางเล่นไฟด้วยนะคะ ที่โมโน29ค่ะ
ก็ฝากเรื่องสัตว์เสือนะครับมีผมนะครับมีน้องมุกแล้วก็มีชาคิดนะครับแล้วก็มีหลายๆคนยังไงก็ฝากด้วยนะครับเร็วๆนี้ได้พบกันแน่ๆนะครับ ขอบคุณนะครับ
ติดตามได้เลยนะฮะโอเค ก็ต้องขอบคุณพี่เต๋ากับน้องมุกมากๆเลยนะครับขอบคุณครับขอบคุณฮะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณทั้งสองคนค่ะ
แม่จบไปแล้วนะครับ